พี่ไม่โอเคเลยอ่ะทุกคนเล่นเกมในเวลางานอย่างเงี้ย
พี่ไม่เข้าใจพวกเราเว้ยจริงๆแล้วอ่ะการเล่นเกมอ่ะมันคือการพักผ่อน
ถ้าพี่ยังเห็นใครเล่นในเวลางานอีกอ่ะ ไล่ออกนะครับ
ตัวเท่ๆงั้นเลยว่ะไอซีนดูดิ
ทุกคนทำอะไรอ่ะ เกมอะไร ใครบังใครอ่ะ
เกม bleach จากเกม bleach
bleach ที่อยู่ในการ์ตูน bleach ครับพี่
สนุกปะ
สนุกมาก
แต่พี่ไม่โอเคเลยอ่ะ ทุกคนเล่นเกมในเวลางานอย่างเงี้ย เวลาเล่นก็เล่นดิเวลาทำงานก็ทำงาน เอ้า ยังไม่หยุดอีก
บังใคร
ใจเย็นพี่หนุ่มใจเย็น
ไม่ไหวเว้ย
สิ้นปี
ไม่ไหวแล้วแล้วเหรอโอเค
ปี สิ้นปีแล้ว
ได้โบนัสใช่ไหม
เออใช่
ได้ถ้าไม่ได้โบนัสนี่แทงเลยนะ
ถ้าพี่ยังเห็นใครเล่นในเวลางานอีกอะ ไล่ออกนะครับ
เฮ้ยพวกเราทำไมเขาเอาเวลางานมารบกวนเวลาเล่นเกมพวกเราวะพี่ไม่เข้าใจพวกเราเว้ย จริงๆแล้วอ่ะการเล่นเกมอ่ะมันคือการพักผ่อน ใช่ไหม เราก็แบ่งเวลาได้อยู่แล้วอ่ะเล่นเกม18ชั่วโมงนอน3ชั่วโมงแล้วทำงานอีก1ชั่วโมง ใครจะแบ่งเวลาไม่ได้วะ เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการกอบกู้ภาพลักษณ์บริษัทเรา บันไค เล่นเต็มที่ทุกคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะโดนหักเงินเดือนไปด้วยกัน
กูเชื่อมึงมากกว่ายิ่งกว่าเชื่อ CEO อีกนะเนี่ย
มันต้องอย่างนี้และที่สำคัญ คนที่ดูอยู่ <laughs> กดแชร์คลิปนี้ออกไปและโหลดเกมเทพมรณะมาเล่นกันเยอะๆโอเคนะเล่นกันเต็มที่ คิดงานดีกว่า คิดไม่ออกเลยอ่ะ ใครบัง ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้ พูดอย่างนี้ไม่ได้ บังใคร เกยต้องกินฟ้า
สัญญาณอะไรเนี่ยโคตรช้าเลย บังไค โคตรเจ๋งเลยว่ะ
หูยทำไมช่วงนี้ผอมจังเลยอ่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักที อ๋อ รู้แล้ว บังไค
อุ้ยอ้วนขึ้นแล้ว
เสื้อตัวเด็กปะวะ บังไค ว้า สุดยอด very good
เกมเสื้อกู
เฮ้ยทุกคนเงียบดิ ทุกคนเงียบดิ เสียงจากไหนวะ นี่นะเฮ้ยเงียบดิ ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม
ว่าเสียงแบบ
ได้ยินไหม
ใครพูดอะไรดังๆวะข้างนอก
ไม่ใช่ เฮ้ยเงียบดิเงียบดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่เว้ย พี่ว่าเสียงมาจากนี้วะ มันเล่นใหญ่จังไว้ดี
เปิดแล้วมั้ง
เปิดแล้วมั้ง
โห หน่อยแน่ อย่างนี้ต้องเจอ บังไค จงโปรยปลายเซมบงซากุระ คาเงโยชิ
เห็นปะเห็นปะเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายคลิป
จงโปรยปลายว่ะจงโปรยปลาย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ด่าพวกเรา
หงอยเลย
คือบอก
แต่เรา
บอกคนอื่นห้ามเล่นเกมเวลาทำงานนี่อะไรใส่เต็มวงซากุระคังเงโยชิใหญ่
พี่มาพี่มาพี่
ไม่มีใครแอบเล่นเกมในเวลางานใช่ไหม
มีแต่พี่เลยเนี่ยพี่เลยพี่เล่นทั้งนั้นเลย ฟุตบอลนะเล่นเข้าไปทั้งวันมันก็เหนื่อยตายสิ ใช่ไหมเผาๆลงบ้าง
อะไรนะ
ผมคุยโทรศัพท์
ไม่เห็นโทรอะไรเลย
อ้าววางไปตอนไหนวะ
เฮ้ย งานเป็นไงบ้าง
บังไข่
อะไรวะ
คลิปนั้นไงพี่หนุ่มเปิดให้พี่ๆดูดิคลิปนั้นอ่ะ
ไหน
ฮะ
เราถ่ายกันไว้อะ
อะไร
ด่าพวกเรา
ถ่ายตอนไหนเนี่ย
พี่เนี่ยบอกคนอื่นห้ามเล่นคอสตูมมาเต็มเลยนะ
ยกตัวไปเดี๋ยวกูจะพูดได้คดี
เอาจริงๆนะ เอาเวลางานไปเล่นด้วยฮะ แต่สุดท้ายแล้วเอ้ยพี่ชอบเกมที่พวกผมเล่นกันผมก็โอเค
ก็มันหนุกอ่ะ
ถ้างั้นก็ชวนเพื่อนๆเขามาเล่นด้วยเลย
เดี๋ยวบอกคนดูครับผมเกมมันสนุกจริงๆถ้าใครยังไม่ได้ลองโหลดนะโหลดลงมาเล่นนะครับผมต้องบอกว่าโคตรมันสนุกสำหรับใครที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง bleach เทพมรณะครับเกมนี้มันจำลองออกมาจากการ์ตูนเลยนะครับแล้วก็สมจริงมากนะฮะโหลดมาเล่นครับผมสำหรับวิธีโหลดก็นี่กดที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยครับแล้วก็โหลดมาเล่นด้วยกันเนาะคลิปมาทุกวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์ครับผมแต่อย่าลืมครับโหลดมาเล่นวันนี้ดีกว่าดีที่สุด บังไคอุ้ย
แล้วผมรู้นะเกมอะบังใครแต่อันเนี้ยแฟนใครอะ เอ้ยแฟนใครวะ
ไม่มี
เวลาเล่นก็เล่นดิเวลาทำงานก็ทำงาน
บังใคร
ไอ้นุ่ม เป็นอะไรเนี่ย เป็นไร แล้วหยิบอะไรมาเล่นเนี่ย ไอ้มีดแค่นี้เหรอ เป็นไรเนี่ย ร้อนเหรอ ร้อนเหรอเราอะ ถ้าพี่อยากเห็นทุกคนเล่นเกมแบบนี้อีกอะ พี่จะไล่ออก
ฮะ ไล่ออก คนที่ดูอยู่ <laughs> ถ้าชื่นชอบการแสดงละครของพวกเราแล้วก็ กดแชร์คลิปนี้ออกไปและโหลดเกมบันไคมาเล่นกันเยอะๆโหลดเกมเทพมรณะมาเล่นกันเยอะๆโอเคนะเล่นกันเต็มที่
เทพมรณะเทพมรณะ
ฉากต่อไปมา
ดาบมา บังไค จงโปรยปลายเซมบงซากุระ คาเงยุชิ ดาบมา
พอแล้วครับ
ด่ามึงไปจังเลย